มีเรื่องขำขำมาเล่าให้ฟังมั้ยสิริ
เอาขำแบบขากรรไกรค้างเลยนะลูกพี่ เดี๋ยวสิริจัดให้ มีลุงคนหนึ่งหลังจากเลิกงาน แกจะนั่งรถเมล์กลับบ้านทุกวัน วันนี้คนจะแน่นกว่าปกติ แกก็เลยได้ยืนตั้งแต่ป้ายแรก ตรงหน้าที่ยืนมีชายหนุ่มนั่งอยู่ เขาทำท่าจะลุกให้ลุงนั่ง แกรู้สึกเกรงใจเลยเอามือแตะไหล่ชายหนุ่มไว้ แล้วบอกว่า ไม่ต้องลุกหรอกพ่อหนุ่มลุงยืนได้ แล้วรถก็วิ่งต่อไปอีกพักหนึ่ง ชายหนุ่มก็ทำท่าจะลุกอีก ลุงก็เอามือแตะไหล่ชายหนุ่มแล้วก็พูด ไม่ต้องลุกหรอกหน้าข้าไม่นั่ง แล้วรถก็วิ่งต่อไปอีกพักหนึ่ง ชายหนุ่มก็ทำท่าจะลุกขึ้นมาอีก ลุงก็เอามือแตะไหล่ไว้อีกแล้วบอกกับชายหนุ่ม เอ็งนั่งเถอะหน้า เราเสียค่ารถเท่ากัน สิทธิ์เท่ากันเอ็งนั่งไปเถอะข้าไม่นั่ง ชายหนุ่มทำท่าดึงดันลุกขึ้น แล้วก็บอกกับลุงว่า นั่งไม่นั่งมันก็เรื่องของลุง ผมจะลง มันเลยมาสองป้ายแล้วรู้ไหม